เบอร์ให้เลือกมากเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นยาว 12 นิ้วนะคะ 12 นิ้วบ้านเรามีทั้งหมด 3 คู่แล้ว จะบอกว่าเป็นแฟนของโอยาม่าจริงๆนะคะนี่ ดูสิคะ อันนี้เป็นเบอร์ 10นะคะเขามีทุก สวยมากเลย สวยไหมคะ สวยสุดๆไปเลย สีขาวสวยมากๆเลยค่ะนี่ค่ะโอยาม่านุ่มมากเลยนะคะนี่ค่ะนุ่มมาก ใส่แล้วไม่ปวดเท้านะคะ ไม่ปวดไม่เจ็บเท้านะคะ ไม่บีบหมัดเท้านะคะ นี่ค่ะ โอยาม่า โอยาม่า9 นิ้ว 12 นิ้ว 15 นิ้ว
ชอบเหรอซื้อมาหลายคู่เลย
<laughs> แบบเอาไว้แบบเวลาฝนตกนี้ไงคะจะได้ใส่ เป็นแฟชั่นได้นะคะรองเท้าบูทเนี่ยตัวนี้นุ่มมากเลยค่ะ ดูพื้นเขาหนามากเลยหนามคือหนามหลังบ้านเรานี่เขาเรียกอะไรนะคะ ลูกกระสุนเนาะลูกกระสุนแบบเยอะมาก
เอานี่เขียว
แล้ว คือเนี่ยไม่สามารถทิ่มเข้าไปได้นะคะว่าเพราะว่าพื้นน้องหนาและเบานุ่มมากมากเลยค่ะตัวนี้ นะคะเห็นไหม สูงมาก สูงแล้วลายนี้เขามีตัว15 นิ้วเขามี3สีนะคะ มีสีน้ำเงินสีเขียวขี้ม้าแล้วก็สีดำนะคะไปเลือกกดเลือกดูได้นะคะ ตัวนี้ก็ชอบมากเลย เวลาแบบฝนตกๆอย่างเงี้ยน้ำมันจะได้ไม่กระเด็นขึ้นตูดเลยค่ะ เวลาเราเดินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ หน้าฝนแล้วต้องมีติดบ้านไว้สักใบนะคะ สักครู่นะคะ12ทำความสะอาดง่ายนะคะ สามารถล้างด้วยน้ำเปล่าได้เลย และที่สำคัญพื้นนุ่มนะคะ พื้นนุ่มมากๆเลย พื้นหนาและนุ่ม หนาขนาดไหนถามใจดูหนามกระสุนที่บ้านเรามันเยอะค่ะนี่ค่ะ ไม่สามารถทิ่มเข้าไปได้เลย เขามีทุกไซส์ทุกขนาดให้เลือกเลยนะคะ ลองไปกดไปดูกันได้นะคะ ในตะกร้านะคะ ชอบสีไหนกดเลย ชอบไซส์ไหนอยากได้ไซส์ไหนกดเลยค่ะ เราก็สั่งมาแบบเผื่อไซส์ด้วยนะคะ บางที สวยนะคะเนี่ยสวยมากเลยทำความสะอาดง่ายค่ะล้างแค่น้ำเปล่าเฉยๆนะคะ นี่ ดูข้างในไหมคะ นี่ข้างในเขาสวยมากเลย ข้อสั้นตัวนี้ ข้อสั้น8 นิ้วนะคะ ข้อสั้น8 นิ้ว บอกเลยว่าถ้าเกิดได้ไปติดบ้านไว้เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะโอยาม่าอันนี้จะเป็นเบอร์11นะคะเดี๋ยวเรากดมาให้แม่เราใช้ เบอร์11ค่ะ นี่นะคะ สีชมพูบานเย็นเป็นไงคะสวยไหมคะ สวยนะคะเนี่ยค่ะใช้มาปีกว่า 2 ปีแล้วนะคะ ยังแบบ ยังไม่ขาดยังไม่แตกอะไรเลย ตอนสมัยเด็กๆเคย ใส่รองเท้า